สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ และก็จะต้องบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้มีดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายราศีไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนั้นสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้จะมาพูดโดยภาพรวมค่ะ ก็จะเหลืออีก 3 ดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะ จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเราก็จะมาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่กลุ่มดาวทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองนะคะ ในวันที่ 14 มกราคม ปี 2565 นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนสุภะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ แต่ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ไม่ได้อยู่ที่เรือนสุภะเพียงดาวเดียวค่ะ ยังมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ดาวพระอาทิตย์เองก็เป็นดาวธาตุไฟนะคะ เมื่อมาเจอกันที่เรือนสุภะในครั้งนี้จะยิ่งส่งเสริมส่งกำลังให้กันและกันอย่างมากเลยนะคะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงชื่อเสียง สุภะหมายถึงทางไกล และหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้คุณระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้หน่อยก็ดีนะคะ ดาวธาตุไฟเมื่อโคจรมาเจอกัน มันก็จะเป็นไฟที่ดวงใหญ่ขึ้น อาจจะส่งผลในเรื่องของอารมณ์นะทำให้อารมณ์ของคุณนั้นหงุดหงิดง่ายมากขึ้น มีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ในด้านที่ดีก็มีเช่นเดียวกันค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น มีคนสนใจตัวคุณมากยิ่งขึ้น มีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะถัดมานะ นั่นก็คือวันที่ 16 มกราคม ปี 2565 ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูค่ะ จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ระยะเวลา 1 เดือนกว่าตรงนี้ที่ดาวพระอังคารครองอยู่ในราศีธนูนะคะ ถัดมาจากนั้นวันที่ 19 มกราคมค่ะ ดาวพระศุกร์เองก็โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูเช่นเดียวกันค่ะ และต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าก่อนหน้านี้นั่นก็คือวันที่ 12 มกราคม ดาวพระพุธได้มาอยู่ในราศีธนูเรียบร้อยแล้วนะ เท่ากับว่าในราศีธนูตรงนี้มีดาวถึง 3 ดวงด้วยกันค่ะ ที่ได้สถิตอยู่นะ สมัยจะมองโดยภาพรวมให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนะคะ การที่ดาว 3 ดวงมาอยู่ในราศีธนูตรงนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น มีอารมณ์ที่แปรปรวนค่อนข้างง่าย บางทีก็จะเป็นลักษณะของการหงุดหงิดง่าย คนมาพูดอะไรถ้าไม่พอใจคุณก็จะหัวเสียอารมณ์เสียได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือบางครั้งบางคราวคุณพูดอะไรไปแล้วคนอื่นอาจจะมองคุณในแง่ลบกลับมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณจะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการโคจรของดวงดาวอย่างแน่นอนนะ อารมณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น คุณจะเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีคำว่าที่พึ่งตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะที่คุณให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่น คุณให้ความรู้กับบุคคลอื่น โดยเฉพาะใครที่เป็นครูอาจารย์ ใครที่เป็นแพทย์พยาบาลที่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นแบบนี้นะคะ ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามา คุณจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับมา มีเกณฑ์ที่คุณจะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีชื่อเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และมีเกณฑ์ที่จะเป็นลักษณะของน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ คุณให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่น คนอื่นก็ให้ความช่วยเหลือต่อคุณ เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมากขึ้นค่ะ มีเกณฑ์การตั้งเป้าหมาย มีเกณฑ์ที่คุณจะบรรลุเป้าหมายสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้สำเร็จ ชาวพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะมีการวางแผนอนาคต วางแผนชีวิต บางคนได้แต่งงานในช่วงนี้ บางคนวางแผนมีบุตรมีลูก บางคนสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่กับคนรักคู่รักในขณะนี้เวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวพฤษภหลายๆคนก็จะมีงานเสริมงานพิเศษเข้ามา ถ้างานเสริมงานพิเศษของคุณได้ข้องเกี่ยวกับออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลมากยิ่งขึ้นก็จะมีมุมที่ดีค่ะ ส่วนงานประจำของใครถ้ามีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศข้องเกี่ยวกับทางไกล ไม่ว่าจะข้องเกี่ยวโดยตรงหรือทางอ้อมก็ตามแต่นะคะ จะส่งผลดีในหน้าที่การงานให้กับคุณค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลในช่วงนี้ด้วยนะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน เดินทางเพื่อการทำงาน หรือเดินทางเพื่อไปทำธุระปะปังอย่างอื่นนะ ซึ่งมันก็เป็นเกณฑ์ดีนะคะ การที่คุณได้เดินทางได้โยกย้ายได้เปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่อาศัยชั่วคราว มันทำให้เป็นการปรับจิตปรับใจ เพราะอย่างที่สมัยบอกไปว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะหงุดหงิด อารมณ์ลุกเป็นไฟได้ง่ายนั่นเองค่ะ ดาวธาตุไฟมาเจอกันแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะ ได้ซ่อมแซมได้ต่อเติมบ้านนะ ซ่อมแซมรถ maintenance รถซื้อข้าวของเครื่องใช้ใหม่เข้ามาในบ้านนะคะ แต่จะต้องบอกว่าในการจัดการตรงนี้มันก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียเงิน บางทีพอคุณมาจัดตกแต่งสถานที่ที่อยู่อาศัยสำนักงานออฟฟิศคุณเจอของเสียของพัง คุณก็ต้องซ่อมแซม หรือคุณก็ต้องมีการซื้อใหม่เข้ามาชดเชยประมาณนี้นะคะ มีเรื่องเก่าๆที่คุณต้องจัดการ มีเรื่องเก่าๆที่คุณต้องสะสาง บางทีปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วอาจจะมาเกิดขึ้นอีกต่อชาวพฤษภในช่วงนี้ ก็คือปัญหาเก่าๆที่มันเคยที่คุณเคยเจอนะคะ คุณอาจจะได้มาเจอซ้ำซ้อนอีกครั้งในช่วงนี้ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องหมุนเงินจำนวนมากค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะต้องใช้จ่ายเงินประมาณนั้นนะ อาจจะเจอกับของเสียของพัง อาจจะขับรถอยู่แล้วเจออุบัติเหตุ หรือว่ารถคุณอาจจะพังกลางทางเสียกลางทาง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการจ่ายแบบฉุกเฉิน แบบปุบปับทันทีทันใดประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดมี plan ที่จะลงทุน มี plan ที่จะจ่ายอยู่แล้วตรงนี้ถือว่าโอเคค่ะสำหรับใครไม่ได้มีแผนที่จะจ่ายเงินก็ต้องระมัดระวังการจ่ายแบบจุกจิกให้ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญทำทาน มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา โดยเฉพาะการพูดกับคนรักกับคู่รัก คู่หุ้นส่วนคู่ partner อาจจะมีการถกเถียงกับคนรักในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ หรืออาจจะมีการลงความคิดเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับคู่หุ้นส่วนคู่ partner แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ระมัดระวังกล้ามเนื้ออักเสบ ระมัดระวังเลือดตกยางออกค่ะ บางคนอาจจะเป็นมีดบาดนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเดินชนขอบโต๊ะ ขอบเก้าอี้ เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นได้ภายในบ้านนะคะ แบบนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีบุตรบริวาร ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าบุตรบริวารของคุณนั้นเขาแข็งข้อกับคุณ เขาดื้อรั้นกับคุณ ไม่ค่อยเชื่อฟังคุณนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆนะ ถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาอาจจะมีความอึดอัดใจ จากบุตรบริวารในด้านอื่นๆเข้ามา คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินไปกับบุตรบริวาร หรือบุตรบริวารของคุณเจ็บไข้ไม่สบายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สมัยก็อยากจะให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านได้ฟังคำพยากรณ์แล้วให้นำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวคุณเอง และก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ